เหมือน station เหมือนกับที่เพื่อนจะได้ทำเหมือนกันนะคะ ในแต่ละ lab เนี่ยครูปาเตรียมอุปกรณ์ให้เนี่ยจะสามารถเข้าพร้อมกันได้ประมาณ สองถึงสาม กลุ่มนะคะ แต่เนื่องจากว่าเอ่อเรามีทั้งหมด หก lab นะคะ ก็นักเรียนสามารถกระจายกันนะคะ ก็คือเข้าทีละกลุ่มจะได้ไม่แออัดอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับนักเรียนเข้ามาถึงเนี่ยลักษณะอุปกรณ์เนี่ยมันจะอยู่ในตะกร้าทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนลองมาดูในแต่ละ lab หรือว่าในแต่ละ station นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Direction Lab ที่ให้นักเรียนไปแล้วนะคะ ใครที่มี iPad ก็ print ไฟล์นะคะ ดาวน์โหลดไฟล์ไว้ ส่วนใครที่ไม่มีรบกวนที่จะต้องปริ้นออกมานะคะ เพราะว่าต้องมาใช้ทำรบกวนตากล้อง pan มาตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะ station แรกนะคะ จะมีอยู่สอง lab ก็คือเป็น station หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง นะคะ จะอยู่ด้วยกัน โดยที่อุปกรณ์นะคะก็จะมีตัวหลอดทดลองนะคะ ในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะใช้แค่ สอง อันนะ แต่อันนี้คือเตรียมไว้ให้เยอะนะคะ ไม่ต้องมาทำพร้อมๆกันนะนะคะ ก็ค่อยๆทยอยมาทำอ่ะครูปาบีบแลบนี้ก่อนแลบนี้นะคะจะเป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะ โดยจะมีการทำการทดลอง สอง อันนะคะ ก็คือมีการทดสอบทางเคมีกับการดูการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้จากการเลื่อนคลิปนะคะ เราลองมาดูนะคะสำหรับในอุปกรณ์แลบแรกเนี่ยก็จะมีตัวสารละลาย copper two sulfate อิ่มตัวนะคะ ก็คือตัวสีฟ้านี้ เวลานักเรียนใช้ให้ทำไมก่อนคะ คนก่อนนะคะ นักเรียนอาจจะไม่สะดวกเนาะ เนื่องจากว่าถ้านักเรียนใส่ลงไปเนี่ยตัว dropper มันจะจมนะคะมันก็เลยเอาบีเกอร์เล็กมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนได้แล้วเนี่ย วันนี้ห้องนี้เป็นห้องเริ่มต้นนะคะ ก็เทสารใส่ลงไปคนก่อนเนาะนะคะ แล้วก็เทสารใส่ลงไปประมาณที่เตรียมใช้นะคะ จากนั้นเนี่ย ในแลบนี้นะคะก็จะมีตัวสารละลายกรดนะคะไฮโดรคลอริก อันนี้ หก โมลาร์ ทุกอย่างจะ label ไว้แล้ว อะไรที่เป็นสารเคมีส่วนกลางยังไม่ต้องล้างทิ้งนะคะนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งล้างนะ ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนห้องเอ่อห้องอื่นไม่มีนะคะ ตัวนี้กรดถ้าโดนมือก็คือมันจะมีลักษณะแสบคันนะคะนักเรียนก็ไปล้างน้ำเยอะๆ ก็รินมาเฉพาะส่วนที่เราจะใช้นึกออกไหมไม่ต้องรินเยอะนะคะ ถ้าเกิดหมดแล้วก็ค่อยเติมใหม่นะคะ จากนั้นในแลบนี้ก็จะมีตัวน้ำกลั่นนะคะ น้ำกลั่นเนี่ยมันจะอยู่เดี๋ยวครูปาเอามาเพิ่มให้รบกวนยืมก่อน ขวดน้ำกลั่นขวดน้ำเนี่ยอ่ะใช่ค่ะหยิบมาเลย ค่ะ เดี๋ยวจะหาบีเกอร์มาให้อีกใบหนึ่งนะคะ จะได้มีสามสามใบ แล้วก็จะมีหลอดทดลองนะคะ อันนี้อยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะ นักเรียนก็อ่านนะคะ direction lab ตามที่เขาบอกนะว่าให้ทำอะไรบ้างนะคะ lab นี้นะเด็กๆใส่ ตัวสารละลาย มันจะมีตัวกระบอกตวงให้นะคะ เดี๋ยวเอา label มาติดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอใช้ใช้ไปแล้วไม่รู้ว่าของใครเป็นของฝั่งไหนนะคะใส่หนึ่งมิลลิลิตร หนึ่งลูกบาศก์เซนหรือถ้าใครไม่ใช้กระบอกตวงฟังไว้เป็นความรู้นะคะหนึ่งลูกบาศก์เซนจะเท่ากับยี่สิบหยดนักเรียนจะนับจาก dropper ก็ได้ยี่สิบหยดจะประมาณหนึ่งมิลลิลิตรนะคะเป็นที่รู้กันแต่ถ้าเกิดใครกลัวไม่เป๊ะนักเรียนก็ใช้กระบอกตวงมีให้นะคะเดี๋ยวตรงนี้ครูปาติด label เพิ่มเติมให้นะคะเพราะว่ามัน set lab เยอะบางอันมันก็ยังไม่ไม่เรียบร้อยก็ต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะจากนั้นนะคะเด็กๆก็ใส่ตัว copper two sulfate ลงไป ในหลอดทดลอง อันนี้นะคะใส่ลงไปเท่าไหร่หนึ่งซีซีนะคะหนึ่งลูกบาศก์เซนเนาะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยก็คือให้มีกระดาษสีขาวรบกวนเป็นกระดาษ เอ สี่ ไม่มีเส้นนะคะถ่ายในลักษณะแบบนี้ ให้มองเห็นเป็น เอ สี่ ไม่มีเส้นนะคะในในนี้พอดีครูไม่ได้เตรียมมานะคะก็ถ่ายรูปเฉพาะตรงนี้เพื่อให้เห็นสีจากนั้นเด็กๆก็เติมอะไรคะตัวสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไป แล้วก็ถ่ายรูปนึกออกไหมคะก็คือดูซิว่าสีมันเปลี่ยนไปยังไงจากฟ้ามันเป็นยังไงมันเขียวเข้มขึ้นหรือมันเป็นฟ้าเข้มขึ้นนะคะจากนั้นเราจะดูว่ามันผันกลับได้หรือเปล่าคือเราจะใส่น้ำกลับ เข้าใจไหมคะเพื่อจะดูว่าเอ้ยถ้ากดความข้นเนี่ย เราใส่น้ำลงไปความข้นกรดมันเจือจางใช่ไหมดูซิว่าสีมันจะย้อนกลับไปกลับมาระหว่างฟ้ากับเขียวได้ไหมอันนี้บอกเลยนะคะถ้ามันได้ก็แสดงว่าเป็นเวลาที่เป็นไงผันกลับได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นแลบง่ายๆนะคะอีกแลบหนึ่งนะคะจะอยู่ในหนังสือเรียนสสวทแลบนี้จะมีอุปกรณ์ก็คือมีคลิป นะคะมีลวดเสียบนะคะ อันเนี้ยหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มจะได้รับสี่สิบอันครูปานับมาแล้วถ้าสมมติว่าผิดพลาดยังไงหรือเวลาทำไป นักเรียนอาจจะต้องนับเช็คนะคะว่าที่ตัวเองได้รับไปอ่ะมีสี่สิบอันหรือเปล่านะคะจากนั้นนักเรียนก็อ่าน direction lab ที่ให้ไปนะคะอันนี้คือทำพร้อมกันได้เลยนะนะคะ lab ไม่ไม่ได้ยากนะคะอ่ะเขาก็จะมีวิธีการบอกว่าอ่ะนักเรียนจะต้องมีการเลื่อนคลิปมีหนังสือเรียนมาไหมคะ เปิด เก้าจุดหนึ่ง อะค่ะมันจะมีวิธีการบอกว่านักเรียนจะต้องเลื่อนคลิปยังไงบ้างแบ่งเป็นกี่กองนะคะจากนั้นก็จะแบ่งทีละเท่าไหร่ ขออนุญาตดูหนังสือเรียนค่ะเปิดมาเลยเดี๋ยวเพื่อนที่บีบแลบไม่เข้าใจ อ่ะไม่ให้ครูมาเลย อ่ะหยิบมาเลยค่ะขอขอยืมหน่อยขอยืมหนังสือหน่อย อ่ะลูกซูมตรงนี้ก็คือจะเปิดนะคะมาที่หน้า เก้าสิบแปด นะนะคะในกิจกรรม เก้าจุดหนึ่ง นะคะแบ่งลวดเสียบเป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B นักเรียนมองตามนะคะโดยที่กำหนดให้ลวดเสียบกระดาษในกลุ่ม A มี สามสิบ และกลุ่ม B มีเท่าไหร่คะสิบ เพราะฉะนั้นจาก สี่สิบ นักเรียนก็แยกเป็นสองกองก็คือกลุ่ม สามสิบ กับกลุ่มอะไรคะสิบ จากนั้นนักเรียนก็ย้ายลวดเสียบนะคะ ทีละครึ่งก็คือครึ่งของ A ไปอยู่ของ B และครึ่งของ B มาอยู่ของอะไรคะของ A นะคะเดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะครูปาก็จะดูด้วยแล้วก็จะมีหลักการก็คือถ้าย้ายไปอ่ะแล้วนักเรียนปัดทศนิยมมันเกินกว่าห้าก็ให้ปัดขึ้นถ้าน้อยกว่าห้าก็ปัดลงแล้วก็ย้ายจำนวนคลิปนะจากนั้นเนี่ยก็จะมีตารางบันทึกผลนะคะอยู่ในตัว direction lab นะคะนักเรียนก็จะได้ผลการทดลองมาว่าต้องย้ายกี่ครั้งนะคะ ต้องย้ายกี่ครั้งถึงจะได้ลักษณะของปฏิกิริยา แล้วก็ลองมาดูนี่ค่ะว่าจำนวนที่นักเรียนย้ายเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงกับปฏิกิริยาที่ผันกลับได้นะคะ หรือภาวะสมดุลนะคะ อันนี้ก็คือ lab แรก ไปต่อที่ lab ที่สองนะคะ อ่ะ